อืมอันนี้มันกอาที่มีช่วยาบหอที่เอามีช่วยาแล้วอมีช่วยกชาจะขุนมาเอามีไพวกแก๊สอเอามีบาเก็เอามีเลกล่ะหรอมีเลเตออ่าตเลเรอยู่เลจิลาลชองดิต้อขัวขัวาบองขเดือาบองเนี่ยะาคนเขตะลาคนดือดาไอยอมติดล้ออ่าติดลออ่ามบอกไรติดลอเอาว ช่วยเนี่ยตะปูพ่อเะตะปูพ่อเราดดีติอหมอูค่าอ๋อาค่าตะปูพ่อค่าลเออเนีเออเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋ออมเอือนอกหัวกอนใช่เออ่อีย้เอโอยก็เมียจะขู่มีอื

น้ๆาจากเก็มาเเวไปมันใ่องกกับพี่ยาค่อยนะลูกกมไม่เปียเดบัสูดาลูกที่ลิลี่เดบัสอยู่ลาภูหอเหนือ้าฟองลายนี่เตบอลูพลลล็บลูลลลบาฟองลายเตบอลูด้าหอขึ้นฟังิครัะเอาไม่เป็นไีาะทยาอตส่ลูกหลงกันพัฒนาหัวกันหอหือ่การปัจจัที่มันรอดาผู้การหลุมการปจเขาเนี่ยลาไีลาขาแล้วมที่มันรอดาลิมลูกไปได้ยอะมีเยอะลูกจะมไงเยอะ

móc mà để người được quý tôi lắp lắc món ăn mmm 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 Mà mmm mmm khai, mmm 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 cái mmm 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 Ba wow, bán à? ừ, ừ. bỏ lẻ Đi mấy mình nay cái thằng hôm nay hôm nay hôm mà hôm nay hôm nay hôm nay nó nay hôm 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 nay Đi nay Đi nay hôm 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 nay nay hôm nay hôm nay hôm nay đi Ừ,

เอออเอาไปออมมีอายะไปยาป้าปุ้บีปเลยกยุ้ยคุ้มกันเจาอาจะไปโทหออมมีอายะไม่อยห้เขากระับเลยอายุตานี่ยาบกเช่าบิกเชบ่ออะลูกหัวคือกลวงตาลูกเนี่ยนะอุ้ยไปเฮ่เหออู๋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 ออนอะเอาไว้จะกคามเต้นี่ก็แของแรงอย่าไปไปจะคุยมายออยุ้ออมยุยออมยุ้ยออมยุยออมแกแก